และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค
gaming dot in dot th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ทำไมยังไม่มากิจกรรมอะรออยู่เนี่ย มีรีวิวก่อนไหมเผาหัวหน่อยไหมเผาหัวก่อนดีกว่าแล้วกันนะเออเปิดก่อนลองก่อนว่ะกิจกรรมตอนนี้มันยังไม่มานะบ่ายหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ไงราคาเต็มมันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวมา เผาหัวก่อนแล้วกันนะกับแพ็คต้อนรับคลาสใหม่ BoE ต้อนรับกันเลยทีเดียวนะครับจัดไปสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท คือเราจะเปิดปั๊บเราก็จะลองเล่นเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ผมไม่น่าจะคุ้มนะแต่ว่ามันเป็นแพ็คลดราคาไงก็อาจจะคุ้มเพราะว่ามันลดราคาก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับเปิดก่อนเล่นก่อนในจังหวะนี้ไปครับเก้าสิบสามอยากได้คริสมันคริสมัน stat ร้อยเฮ้ยมาแล้วชุดใหม่ come on อุ้ย ชิลูชิลูเก่งปะเก้าสิบห้าเองเหรอโอ้โห หนึ่งร้อย เอ็ม ว่ะ โอ้ยังช้าเหมือนเดิมแต่พลังการยิงเยอะนะฮะเออชิลูปินะฮะ เก้าสิบสามอันนี้เป็นอะไร LH สิบเก้า ยู อ่าขอกิสมันหน่อยไม่มาว่ะผู้รักษาประตูเหรอเนี่ยฟินแลนด์ใครวะอุ้ยเก้าสิบห้าอีกแล้วนะครับ เอ้ย โอ้โหเฟอร์ดินานด์ เออเห็นเขาว่าอองลี LH นี่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้แล้วนะแบบไม่เป็น limited แล้วนะครับผมผมก็ชิ่งขายปีฮอตไปเมื่อวาน เก้าพัน กว่า M ทีละใบแล้วกันเก้าสิบเอ็ด BoE Best of Europe เบอร์แปลกๆสเปน กองหน้าตอเลสจะบ้าหรือไงล่ะไม่มีตอเลส อุ้ยความเร็วเริ่มต้นหนึ่งร้อยหนึ่งเลยเหรอ สายความเร็วชัดๆมาเลยครับเบอร์สิบเอ็ดแกเรนเบล แกเรนเบล เก้าสิบเอ็ดเองเหรอเฮ้ยทำไมมันน้อยจังอะ แกเรนเบล แม่ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรดีๆออกมาเลยครับสิ่งที่คิดว่าดีมันก็ไม่ได้ดีและแกเรตเบลอีกแล้วไม่ใช่เบอร์สิบเอ็ดกองหน้าใครอิมโมบิเล่เก้าสิบหกอุ้ยความเร็วเก้าสิบเจ็ดเลยปีนี้ พลังงานยิงเก้าสิบเก้าแต่ละตัวมันดูเก่งจังวะ มันเกิดอะไรขึ้นเก้าสิบสาม มา เบอร์แปลกๆโอ้ตัวเดิมปะเนี่ยโรดิโก้ปะเนี่ย เจราร์ดโมเรโนหน้าตาแปลกกันทั้งนั้นเลยวะจะเจ๊งปะเนี่ยผมว่าเจ๊งนะเนี่ยถ้าแบบพวก stat ร้อยไม่มาเพราะพวก stat ร้อยน่าจะแบบเก่งมากอ่ะ อุ้ยเก้าสิบสองเอง ใครอะโปแลนด์กองหน้า โอ้ยใครวะเนี่ยเพียเทคเหรอ เอ่อเขาน่าจะจัดเรียง status มาให้แล้วแล้วนะในช่วงเริ่มแรกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องเอาใครมาบ้างเนี่ยจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าได้ตัวดีๆมันก็คงจะได้เองใช่ไหม ยังไงเยอรมันกองกลางกอเลสกาเก้าสิบสี่เองเหรอกอเลสกาโอ้ย มีปอบ็อกบาร์ใช่ไหมที่คิดว่าน่าจะแพงปีนี้โอ้แต่มันช้าจริงว่ะมันช้าเกินโอ้มันช้าเกินมันช้าเกินไปมันช้ามาก ไปเปิดไม่ได้หรอก เอาเข้ามาไว้งั้นแหละ ฮอลแลนด์ กองกลาง อะไรวะเนี่ย เลือกรางวัลอัญมณี ของคุณเฮ้ยมีการ์ดบวกห้ามาว่ะกับการ์ด icon เอาอะไรดีอะผมบวกห้านี้น่าสนใจนะได้ง่ายด้วย แต่ถ้า icon เราก็ได้ icon มันรู้นะแต่มันอาจจะได้แบบลาลาดอะไรพวกเนี้ย อันนี้น่าจะคุ้มกว่านะหรือเอา icon ก่อนดีแต่ icon เราจำได้ไหมไอกิจกรรมนั่นอะที่มันมาใหม่อะมันก็เป็นแบบนี้นะให้เลือก step และความยากแต่ว่าผมจำได้เลยผมเติมไปหมื่นนึงอะ ไม่ออกเว้ย icon ไม่ได้ เลือกก่อนเลย จัดไปว่ะดูดิทดสอบดิความยากง่ายของมัน มีสองราคาอีกแล้วครับโอ้นี่ไง หนึ่งพัน เหรียญได้ icon เอา pink แล้วกันนะ ส่วนมากหนึ่งเหรียญเนี่ยจะได้ โบนัสเยอะ นี่ไงสี่เฮ้ยกดสิบได้สี่เลยอะแต่เลเวลสุดท้ายนี่น่าจะ <laughs> น่าจะยากอยู่ อุ้ย บวกห้าเนี่ยเวลห้ามันจะค่อนข้างยากนิดนึง ค่อนข้างยากนิดนึงเฮ้ยแต่ หนึ่งร้อย เอ็ม เลยเหรอ สี่สิบ แปดแปดการ์ดตีบวกเฮ้ย น่าสนใจ โอ้โหบวกสี่อ๋อมันเป็นการ์ดแบบน่าจะบวกสองถึงบวกสี่นะทีมงานจะล่อให้บวกห้าแตกอะดิ กูรู้หรอกนะ เลเวลห้า ดูแล้วน่าจะยากนะครับออกมาซะเยอะเลยนะบวกสี่เนี่ย <laughs> มีการ์ดบวกสี่มาเอ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนเลเวลห้าอุ้ยเป็นสีแดงเว้ย ruby สวยงามนะเอฟเฟกต์สวยงามนะยากเหมือนกันนะเนี่ย เลเวลห้า สองพันแล้วนะอันนี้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 สองพันแล้วนะเกินเกินสักยี่สิบ เมื่อกี้เราเปิดไปทางอ่าทีละทีละอันนี้ไปละทีละสิบ แต่ดูแล้วของมันเน่าๆเฮ้ยมาแล้ว สวย อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นอันนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นอันนี้กันนะ ความท้าทายเนี่ยมันจะอยู่ที่ icon แล้ว นะครับความท้าทายมันจะอยู่ที่ icon แล้วคุณคิดว่ามันจะออกไหมผมว่าไม่ออกว่ะหมื่นหนึ่งเนี่ย เอ้ยมาสี่อีกแล้ว <laughs> มาสี่อีกแล้วเอ้ยมันยังไงเนี่ยทำไมมาเร็วอย่างนี้ เฮ้ยมันมาไวว่ะนั่งดูอยู่หรือเปล่าคุณจะฟันเงินหมื่นหนึ่งผมใช่ไหมตอนนี้ผมรู้ <laughs> ผมรู้เอาฝนจะตกชิบหายละมาสี่เลยนะทำไมกูรู้สึกเหมือนโดนล่อซื้อยังไงไม่รู้ตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ตอนต่อไปแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูเงินครับ หกร้อยแล้วนะหกร้อยแล้ว ก็มาดูว่า สองพัน จะได้เท่าไหร่นะครับผมจะได้เท่าไหร่ ขอโทษด้วยนะอาจจะมีเสียงฝนนะครับผมขออภัยด้วยนะทีนี้การ์ดอ่า BoE เนี่ยผมว่าน่าจะได้ลุ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะพวกการ์ด LH ก่อนแล้วกันนะปีเก่าๆ BoE มีป๊อกบาร์หรือเปล่ามีครับมีนะเฮ้ยเบอร์เจ็ดเชฟเจนโก้ไปเก้าสิบแปดนะครับสำหรับบวกบวกสี่เลยเหรอคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับ คุณจะให้ผมขึ้นบวกห้าหรือเปล่านะบวกสี่เต็มตลาดโอ้โห อะไรตีบวกชั้นดีเฮ้ยบวกห้าก็มาเออได้อยู่ จี เอ็ม เขาวางแผนไว้แล้วเฮ้ยนั่นน่ะสินี่ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน บุฟฟอนบวกห้าจัดไปครับตำนานที่ยังหายใจครับ กองหลังด้วยฟันทองเก้นโอ้ไม่เท่าไหร่นะฟันทองเก้นเนี่ย ฮึบ เบอร์สิบเอ็ดโอ้มาเฮ้ยเน็ตเวทว่ะ ร้อยห้าสิบสองล้านอ่ะแพง ตัวนี้แพงครับตัวนี้แพง BoE บวกห้าโรนัลโดหน่อยดิ ชุดแปลกๆโอ้โห เซ็งครับพันหนึ่งไม่พออ่ะ เรียกได้ว่าไม่มา เฮ้ยเบอร์สี่ลามอสสุดยอดทำไมไม่มา BoE วะ Best of สิบเก้า ยู ซี แอล <laughs> ขอหาเล่นหน่อยเว้ย เฮ้ยเรียบร้อยโกเมส <laughs> หนึ่งร้อย ดาบสามสิบเฟอร์เลยนี่โอ้โห โอเคไม่มีปัญหาครับ ถ้าจะดวงดีมันก็คงจะดวงดีเองอะ วิ่งมา กาก้ากาก้า <laughs> ริคาโดกาก้าครับผมสี่พันล้านไอ้สัตว์กูคุ้มแล้ว วู้ อ่าเงินเราได้มาประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับเติม สองพัน นะฮะกิจกรรมนี้ได้เงินมา สองพันห้าร้อย พร้อมกับกาก้านะครับแล้วก็การ์ดตีบวกเยอะแยะมากมายถามว่าคุ้มไหมก็อาจจะไม่เท่ากิจกรรมอื่นแต่ว่า มันก็ได้ลองปีใหม่นะอุ้ยลืมเปิดอันนี้ครับผมแม่ลืมเลยเราจะมาสรุปเลยไม่ได้ตอนนี้มันจะคุ้มยิ่งกว่าเดิมถ้าเกิดว่าเปิดได้แบบด็อกบากาก้าบวกห้า <laughs> ไป ยังไงจังหวะนี้ ใครวิ่งมาเฮ้ยเบอร์เก้า บูตาเกนเยอร์ ก็ได้มั้ง เร็วอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ แค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะการ์ดเรายังเปิดไม่หมดเลยนะ คือแบบเราเลือกเป็นอ่าโบนัสอัญมณีเนี่ยเป็นอ่าการ์ดบวกห้าเนี่ยผมได้ สองพันห้าร้อย ตัวนักเตะ สองพันห้าร้อย มามันก็ มันก็เท่ากับ icon ตัวต่ำสุดอย่างลาลาสแล้วนะเออ ถ้าแบบคนดวงดีๆหน่อยเฮ้ยการ์ดยังเข้าไม่หมดว่ะถ้าเกิดว่าคนดวงดีๆหน่อยอาจจะได้แบบตัวที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะสำหรับการ์ดบวกห้ามันก็น่าลุ้นเหมือนกันนะแต่แน่นอนนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับวันหลังแล้วกันสำหรับอีกหมื่นหนึ่งนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละคุ้มไม่คุ้มก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับผม โอเค มา พร้อม สุด หลอกเจมครับผม พุทโธธรรมโมสังโฆทำไมผมรู้สึกว่ามันจะแตกเลยวะมันดูแบบช้าๆอืดๆอ่ะจังหวะนี้กดไปบวกห้ายังไง วู้ หลอกระบบไปสองทีความอัปรีได้หายไปครับจังหวะนี้นะฮะถือว่าโอ้ดวงดี สี่ติงติงจังหวะนี้จัดไปใครจะเชื่อว่านี่คือปีแรดบวกห้าที่ตีด้วยสี่ติงติง ไอสัตว์เอ้ยไม่มาวะ <laughs> สบายดีครับผมอ่ะ ไปเลยครับลุย เบรดเวด ขอต้อนรับสู่บาร์เซโลนานะครับแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นฟอร์มมากมายจากเขาคนนี้เนื่องด้วยแบบเรื่องโรคโควิดนะนะ เบรดเวด ยังไง เฮ้ย มาแล้ว สบายใจแล้วเหลือแต่บวกหก แต่บวกหกนี่รอก่อน เออมาดิ
อ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
มาครับ เบรดเวดมาที่เมสซี่ อุ้ยล้ำหน้าว่ะเบรดเวด
ล้ำหน้าก่อนแล้ว
เสียตำแหน่งว่ะกอเลสกา
ลาอุลกอนซาเลส
ไม่ผ่านครับ
อย่าเสียตำแหน่งกันสิ
เมสซี่
เบรดเวด อุ้ย skill เลี้ยงบอลไวยังไม่ได้ทำงาน
เบสเวส
เบรดเวดเยเดอร์อย่างเท่
ลิโอเนลเมสซี่
เบรดเวด เบรดเวดมาเบรดเวดมาเฮ้ย จานครับ วู้ฮู้ ขึ้นนำไปก่อนแล้วหาช่องโคตรดีเบรดเวด สวยไปนะ อุ้ย น่าจะมาแล้วว่ะเอาจริงแล้วว่ะเฮ้ย เออโอ้โหโคตรสวยเลยว่ะ ยืนตำแหน่งแปลกๆกับตัวใหญ่อยู่
ควินซี่โปรเมส
เสียตำแหน่งอ่ะแบบไม่รู้ว่ะมันอาจจะเป็นสายบูป่ะ
เบสเวส
สาย press
กาเซมิโร่
ไม่อาจจะเป็นสาย press หรือเปล่า อ่าฮะฮ่าฮ่าฮ่า ยิงไปเลยครับ รออะไรล่ะครับผม เออมาดิ เจอโรมบัวเต็งยอดบัวงามอ่ะ เฮ้ย แย่แล้ววะ จ่ายชัวร์จ่ายชัวร์ จ่ายชัวร์
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
จ่ายชัวร์มาดิมาดิ เฮ้ย โอ้สวยแล้วครับ อย่าอย่าจ่ายนะอย่าจ่ายเฮ้ย
ลาอุลกอนซาเลส
อย่าใจเย็น ใจเย็น
กาเซมิโร่
และลูกนี้ยิงเลย
โอ้โห
โอ้โห
สวิตช์ไม่ค่อยไป
ผู้เล่นที่สอง
เกมรับผมแบบเก่งอ่ะ
ต่อ
ดูแบบดูหน่วงอ่ะ ดูเก่งอ่ะ วินซี่โบรเมส
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับครับเขาคุมเกมไว้ได้เป็นอย่างดีเลยครับโดยเฉพาะลูกเปิดแต่ละครั้งและจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
เอ้ยดูกองหลังแบบเออแปลกๆว่ะเกมเนี้ย
ยอด
มันเหมือนแบบ เล่นกันไม่ได้อ่ะ
ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยอย่างที่บอกนะครับว่าเขาต้องพยายามที่จะประกบให้ติดกว่าเขายังต้องพยายามทำงานหนักต่อไปนะครับแล้วก็ต้องหาโอกาสตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
<laughs> บัวติงก็รู้สึกเสียตำแหน่งบ่อยยืนเออเออ
และลูกยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับกระดอนตกลงมา และลูกนี้บอลไปชนคานครับ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไป
หน้าปั้นอยู่
ไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไม่ได้ไม่ได้
เบสเวทเนี่ย อุ้ยไม่ได้ว่ะ บัวติง ได้ไหม ได้ไหม จานครับ โอ้ยก็ได้อยู่นะเม็ดเบรดเวทรู้สึกว่าต้องปั้นหน่อยต้องปั้นต้องปั้นให้ดีกว่านี้แล้วก็ อาจจะต้องตีบวกนะแล้วก็จับมันเล่นบ่อยๆนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวหลักได้อยู่นะเนี่ย